สวัสดีครับ สวัสดีค่ำของวันเสาร์นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ประหยัดเงินฮะ ประหยัดเงินเพื่อที่จะเอาไปใช้เที่ยวอังกฤษนะครับ เพราะว่าต้องประหยัดมากแล้วไปเชียงใหม่เนี่ยผมหมดไปเกือบ 2,000 ได้ฮะ เยอะมากๆ ตอนนี้ผมอยู่ใต้อาคารครับ นี่ก็เป็นหอผมฮะ ร้อนมากครับ ที่หอเนี่ย โคตรแห่งความร้อนมากครับ ผมถอดเสื้อตลอดเวลาเลย ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับ เพราะว่าตัดต่อที่เชียงใหม่เนี่ย ยังตัดต่อไม่เสร็จเลยฮะ แล้วมันยาวมาก เพราะว่าไปเที่ยวเยอะมาก ก็เลยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพักผ่อนอัดคลิปคลิปเดียวแล้วก็ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยครับวันนี้ นั่งตัดต่อแล้วไปดึงข้อเล็กน้อยฮะ แล้วก็กลับ โอเคฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไร ก็อาจจะรอเตยมาอาจจะไปเที่ยวกับเตย เล็กๆน้อยๆครับ อย่าเสียตังค์มาก โอเคครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย